สวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้เจ๊เจี๊ยกสิพามาแกะหอยเนาะค่ะเนาะหอยเชอรี่นะคะ <coughs> นี่ค่ะ ลูกค้าเพิ่นสั่งเนาะเพิ่นสั่งแบบ ปกติพ่อใหญ่เพิ่นสิขายแบบเป็นโตไปเลยนะคะ แต่ว่า ถ้า ถ้ามีลูกค้าสั่งแบบว่าอย่างเช่นร้านส้มตำจั่งซี้เนาะค่ะเนาะเพิ่นเอาแบบเฮาแกะให้เฮาลวกให้เพิ่นเลยนะคะ เนาะ เจ๊เจี๊ยกก็ สิแกะให้เพิ่นค่ะพ่อใหญ่เพิ่นบอกให้เจ๊เจี๊ยกแกะเนาะ หอยเชอรี่ดิค่ะ แต่เจ๊เจี๊ยก มันก็เป็นบางปีค่ะในคลองน่ะ แถวระยองแถวเจ๊เจี๊ยกอยู่นี่ค่ะ บางปีก็หลายหลาย เจ๊เจี๊ยกเคยไปเก็บค่ะ บางคนน่ะเขาได้มื้อละสิบโลเนาะค่ะเนาะเขา เขาขายโลโลละร้อยนะคะ แต่ว่าคันไปถึงตลาดกลางน่ะ มันสิแพงขึ้นเนาะ แต่ว่าคันเฮาขายแบบขายส่งน่ะค่ะ โลละร้อย แต่ปีนี้ก็มีอยู่ค่ะ แต่ว่าก็บ่บ่บ่หลายเนาะ เจ๊เจี๊ยกบ่ได้ไปหาดอกค่ะ เจ๊เจี๊ยก พ่อใหญ่เพิ่นไปสูบปลาน่ะค่ะ มันอยู่ในบ่อปลาเพื่อนเพิ่นเนาะ พ่อใหญ่เพิ่นก็เอามาปะค่ะ เจ๊เจี๊ยกก็สิบ่เฮ็ดให้เบิ่ง แบบละเอียดเด้อค่ะ เพราะว่าย้าน YouTube เพิ่นเว้าเนาะ ก็สิ ก็สิให้เบิ่งนี่ค่ะ เนาะหอยเชอรี่เนาะ ก็เจ๊เจี๊ยกก็สิเอาช้อนนะคะ แคะตรง ตรงฝาข้างหน้าเพิ่นออกเนาะ แคะออก งัดออกเลยนะคะ ง่ายค่ะ แล้วก็ จังจังมาเบิ่งตอนตอนที่อยู่ใน ในถังนะคะ เนาะ นี่ค่ะ เอาออกแล้วค่ะนี่ สิเป็นแบบนี้เนาะนี่ บัดพอเพิ่นออกมาแบบนี้ค่ะ นี่ไข่เพิ่นเนาะ ไข่เพิ่นสีส้มนี่ค่ะ เขาสิบ่กินเนาะ เพราะว่าบางคนเขาว่ามันเบื่อนะคะ มันเมาเนาะ บัดนี้ เจ๊เจี๊ยกก็สิมา มาเบิ่งตาเพิ่นค่ะ นี่เนาะค่ะ ตาเพิ่นสิอยู่หม้องนี้ค่ะ สิมีตาเดียวล่ะค่ะ ในโตหนึ่งอะเนาะ นี่ ก็เอาออกค่ะ อันสีเหลืองไอ้ไข่ ที่เป็นสีส้มนะคะ เอาออกให้หมดเนาะ นี่ ก็สิเหลือแต่หัวแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จั่งไปเอาน้ำส้มสายชูนะคะ แล้วก็เอาไปคั้น แล้วก็เอาเกลือเนาะ เอาตะไคร้นำก็ได้ค่ะ มันสิได้หอมเนาะ ก็สิสะอาดนะคะ เตรียมพร้อมส่งขายเนาะ นี่ค่ะ ตาเพิ่น นี่ค่ะ <coughs> เดี๋ยวเจ้เจี๊ยกสิเฮ็ดให้เบิ่งอีก นี่ค่ะ เนาะ แล้วก็เอา เอา เอาช้อนแงะตรงนี้เพิ่นนะคะ นี่ สำหรับคนที่แต่ก่อนเจ้เจี๊ยกก็บ่รู้ค่ะ เจ้เจี๊ยกเห็นมันหลายแล้วเฮ็ดบ่ไหวเนาะ บัดนี้มันมี มันมีเพื่อนน่ะค่ะ เพื่อนน้องคนชัยภูมิเนาะ เพิ่นบอกว่าให้เจ้เจี๊ยกเฮ็ดวิธีนี้ค่ะ <coughs> แต่ก่อนก็หัดเป็นแม่ค้าเนาะ เราเฮ็ดอิหยังก็บ่เป็นน่ะค่ะ <coughs> อากาศก็เย็นแล้วค่ะ เจ้เจี๊ยกก็บ่ค่อยสบายเนาะ เริ่มเย็นแล้วค่ะ นี่ค่ะ พอออกมาแบบนี้แล้ว แล้วเราก็เบิ่งว่า อันนี้บ่มีไข่เนาะ นี่ตรงนี้มันสิมี มี มีตาค่ะ ตัวเดียวสิมีตาเดียวเนาะ นี่ค่ะ แงะออกมา นี่ค่ะ นี่ตาเพิ่นค่ะ ที่เขาใส่ตำปลานะคะ อั่น หอยเชอรี่เนาะ นี่ นี่ค่ะ ก็เฮ็ดไปค่ะ แต่ก่อนเนี่ยเจ้เจี๊ยกไปหา เจ้เจี๊ยกสนุก เจ้เจี๊ยกมักเนาะ มักธรรมชาติ เจ้เจี๊ยกไปทุกวันทุกวันค่ะ หอยก็หลายหลายเนาะ บัดนี้ก็ไปกับเพื่อนน่ะค่ะ เพื่อนมา มารับไปเนาะ เจ้เจี๊ยกไปเองบ่ได้ดอกค่ะ เพราะว่าขับรถบ่เป็นเนาะ ต้องให้เพื่อนมารับ เพื่อนบ้านน่ะค่ะ <laughs> แม่บ้านนำกันเนาะ เพื่อนบ้านน่ะ ในตอนหลายหลายน่ะค่ะ เพิ่นมาหาเพิ่นได้มื้อละหลายโลเดะค่ะ มื้อละเจ็ดโล สิบโลก็มีค่ะ เขาสิเอาขึ้นมาแล้วก็ เอา เอาขึ้นมาแล้วก็มานั่งแคะอยู่ใต้ร่มไม้เลยค่ะ นี่ค่ะ ตัวน้อยเพิ่นเนาะ แต่ปีสองปีเด้อค่ะ ที่เจ้เจี๊ยกเว้านี่เนาะ ขายง่ายค่ะ เอาไปขายตามร้านส้มตำน่ะ เพิ่นสิเอาเนาะ เพิ่นก็บ่เอานำเราหลายดอกค่ะ แต่ว่าเรา เราหาได้น่ะ เราก็ เราก็ไป ไปส่งหลายหลายร้านเอาน่ะค่ะ สมมุติว่าเรามีเจ็ดร้าน ห้าร้านจั่งซี้ เราก็ส่งร้านละโลละโลเนาะ บางร้านเพิ่นขายดีเพิ่นก็เอาสองน่ะค่ะ ก็มีรายได้เนาะ พวกอยู่พวกแม่บ้านน่ะค่ะ เขาหาเนาะ เจ้เจี๊ยกก็มักไป ไปเจ้เจี๊ยกมักเนาะ เจ้เจี๊ยกก็อยากไปน่ะค่ะ แต่ช่วงหลังหลังมาเจ้เจี๊ยกไปแล้ว พ่อใหญ่ก็บ่อยากให้เจ้เจี๊ยกไป เพราะบ่มีคนเฮ็ดผักให้เพิ่นน่ะค่ะ เจ้เจี๊ยกก็เลยบ่ไปเนาะ นี่ค่ะ ตอน ตอนเจ้เจี๊ยกเอาฝาออก เจ้เจี๊ยกสิบ่ให้เบิ่งเด้อค่ะ เพราะว่าย้านเพิ่นว่าเนาะ ย้านเพิ่นอันนั้น เจ้เจี๊ยกก็สิให้เบิ่งแต่ตอนเอาตาออกนี่ค่ะ นี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ตัวน้อยตัวใหญ่เนาะ อันนี้ พ่อใหญ่เอาไปขาย ส่วนมากน่ะ เป็นไก่เป็นพวกของพวกนี้เป็นปลาอิหยังก็ช่างค่ะ เจ๊เจี๊ยกสิบ่มีการฆ่า ไปขายเนาะ คันปลาจับมาจั่งซี้เพิ่นก็ตายแล้วเนาะ เราก็คั่วได้ ถ้าเป็นพวกปลา ปลาดุกปลาข่อจั่งซี้เจ๊เจี๊ยกก็ ขายสดไปเลยเนาะ บ่มีการชำแหละให้ลูกค้านะคะ ให้เฮ็ดเอาเอง พวกไก่ก็แต่ก่อนเอามาก็ จ้างเขามาฆ่าให้ค่ะ พ่อใหญ่เพิ่น เพิ่นบ่กล้าฆ่า แต่ว่าเพิ่นก็มีดอกค่ะ ลางเทื่อเอิ้นเขา เขาบ่ว่างก็ จำเป็นจั่งซี้นะคะ เจ๊เจี๊ยกก็เลยตัดปัญหาให้ไปเอา ในร้านเลยค่ะ เนาะ เวลาเห็น ส่วนมากไก่ที่มันเหลือในคอกน่ะ แบบเอามาลงหลายหลายโตแล้วเพิ่นก็ย่างไปทั่วทีปน่ะค่ะ บัดนี้ก็ พอเขา มารับจ้างเชือดเราแล้ว เขาเจ้า เผาเชือดบ่เบิดเนาะ เจ๊เจี๊ยกก็เลี้ยงไว้นะคะ ลางเทื่อก็ขอพ่อใหญ่ไว้ สงสารแต่ว่า ก็สงสารก็ ลางเทื่อก็จำเป็นต้องจำหน่ายออกไปเนาะ เพราะว่าเราเอาไว้เราก็ เปลืองข้าวเราน่ะค่ะ เลี้ยงไปเรื่อยเรื่อยเนาะ บ่แม่นเลี้ย เราบ่ได้เลี้ยงไว้ให้สวยงามนะคะ เลี้ยงเป็นเศรษฐ เป็นอันนั้นเนาะ สร้างรายได้เราจั่งซี้นะค่ะ เจ๊เจี๊ยกก็เลยให้พ่อใหญ่ขาย แต่ว่าขายก็ขายเป็นโตไปให้เขาไป เฮ็ดเอาเองอะค่ะ นี่ค่ะ นี่ เจ๊เจี๊ยกก็บ่ได้ว่างมาสองสามมื้อแล้วเมื่อยค่ะ ตาสายปวดตาแล้วก็ ปวดตายังบ่พอเจ๊เจี๊ยกเฮ็ดปลาส้มน่ะค่ะ เฮ็ดปลาส้มให้พ่อใหญ่ สองสามมื้อแล้วเนาะ ยังบ่ทันได้แล้วเดะค่ะ ยังอีกเนาะ พ่อใหญ่เอาปลามาแล้วก็เจ๊เจี๊ยกก็เฮ็ดปลาส้มไปนำ เฮ็ดปลาส้มไปขายน่ะค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เอาไปล้างออกเพิ่นก็สิขาวเนาะ สิสะอาด เอาน้ำส้มสายชูน่ะค่ะ เอาเกลือใส่นิดนึงเนาะ เอาน้ำส้มสายชูใส่แล้วก็ล้าง คั้นออกดีดีน่ะค่ะ แต่ว่าเราก็ไปลวกก่อนเด้อค่ะ จั่งมาคั้นเนาะ เอาไปลวกก่อนค่ะ แบบนี้ เฮ็ดแบบนี้เราสิได้ ประหยัด คันเราเอาหม้อไปต้มแล้วจั่งแกะเอานั่น หมดมื้อก็บ่ได้ขายดอกค่ะ เนาะ ต้มคือเราต้มกินน่ะค่ะ แบบนั้นบ่ได้ขายดอกเนาะ ต้องเฮ็ดแบบนี้ไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เฮ็ดแต่งานน่ะค่ะซุมื้อเนาะ เจ้เจี๊ยกก็เลย เพื่อนก็สิเฮ็ดคือกันล่ะแต่ว่าเพื่อนเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดงานแบบเราเนาะ เพิ่นก็อาจสิเฮ็ดงานอยู่ในห้องแอร์หรือว่าที่ดีดีกว่าเจ้เจี๊ยกอยู่ดอกเจ้เจี๊ยกว่า นี่ค่ะ อันนี้บ่เป็นหยังค่ะ อันนี้เนาะ แต่ว่า แต่ว่าอันนี้ต้องเอาออกตานี่ นี่ เอาออก นี่ค่ะ ตาเพิ่นเนาะ ตัวใหญ่ๆนะคะ เจ๊เจี๊ยกก็ลืม <laughs> ลืม เดี๋ยวเพิ่นสิบ่ให้เฮาสิว่าเฮาเนาะ ทารุณสัตว์ อยากเฮ็ดให้เบิ่งอยู่ดอกค่ะ เอา เอาทั้ง ทั้ง ทั้งเฮาจับเด้อค่ะช้อนน่ะ ลางเทื่อเจ๊เจี๊ยกเอามีดค่ะ มีดน้อยๆนะ คมๆนะคะ ปาดเอา ปาดเอาเนาะ เอาช้อนมันก็สิบ่ค่อยสวยหม้องนี้เนาะนี่ ถ้าเอามีดนะคะ เพิ่นสิสวยเนาะ เจ๊เจี๊ยกเคยเฮ็ด เคย เคยเฮ็ดนะคะ นั่งเฮ็ด เจ๊เจี๊ยกเคยได้หลายสุดน่ะเจ็ดกิโลเฮ็ดครึ่งมื้อค่ะ เจ๊เจี๊ยก เจ๊เจี๊ยกเมื่อยเนาะ แบบเฮ็ดตามเฮาหาได้นะคะ เพราะว่าเจ๊เจี๊ยกไปผู้เดียวเนาะ พ่อใหญ่เพิ่นก็ไปขายของ เจ๊เจี๊ยกก็ไปนำหมู่จั่งซี้นะคะ เอาซาเล้งไปแล้วก็เอาใส่กระสอบนะคะ เพื่อนเพิ่นก็ เพิ่นก็ได้หลายค่ะ เพิ่นไปสอง สองคนเนาะ เจ๊เจี๊ยกไปผู้เดียว นี่ค่ะ แล้วก็บ่ลงน้ำเด้อค่ะ เจ๊เจี๊ยกเก็บได้หลายนะ เจ๊เจี๊ยกเก็บทั้งตะฝั่งค่ะ ย้านปลิงเนาะ เผื่อมีปลิงมีหยังซี้ เจ๊เจี๊ยกก็ย้าน เจ๊เจี๊ยกก็เอาไม้เขี่ยเอาค่ะ ปี ปีสองสามปีที่แล้วนั่น หอย หอยอันนั้น หอยขมก็หลายหลาย หอยเชอรี่ก็หลายค่ะ เจ๊เจี๊ยกก็ ก็ว่าอยู่ว่าเจ๊เจี๊ยกมาอยู่แถวนี้ เริ่มมีบ้านขึ้นมาหลายเนาะ บัดนี้คลองห้วยหนองคลองบึงก็เริ่มสัตว์น้ำก็สิอยู่บ่ได้แล้วค่ะ เจ๊เจี๊ยกจ่มอยู่ว่า คือบ่เอาไว้ถ้าเฮ็ดนาเนาะ ส่วนนาแถวนี้นั่นคนพื้นที่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดเดะค่ะ มีแต่คนอีสานเดะค่ะมาเช่าเฮ็ด เจ๊เจี๊ยกถามแล้วค่ะ แถมเป็นคนแถวบ้านเจ๊เจี๊ยกด้วยซ้ำเนาะมาเฮ็ดแบบที่เจ๊เจี๊ยกเคยถ่ายคลิปลงไปน่ะค่ะเพื่อนๆ บัดนี้บ้านจัดสรรใน ใน ในทุ่งไร่ทุ่งนาน่ะ งอกออกมา เจ๊เจี๊ยกว่าบ่เกินปีสองปีนี่ก็สิเต็มเนาะ แถว แถวทุ่งนาที่เจ๊เจี๊ยกเคยไปถ่ายน่ะค่ะ ก็สิบ่มีสัตว์น้ำให้จับกินดอกเจ๊เจี๊ยกว่า เพราะว่าหอยเชอรี่นี่บ่มีหลายมาปีสองปีแล้ว ปีก่อนพู้นหลาย นี่ค่ะ ยิ่ง ยิ่งหอยเชอรี่บ่มีในคลอง มันก็แฮ่งยิ่งเป็นรา ราคาสูงเด้อค่ะ หอยเชอรี่นี่เนาะ พวกแม่ค้าเพิ่นคันไปซื้อตลาดร้อยแปดสิบน่ะค่ะ เราไปขายร้อยหนึ่งเขาก็เอาแล้วเนาะ ปีที่เจ๊เจี๊ยกขายเดะค่ะ ไปซื้อตลาดน่ะโลหนึ่งร้อยแปดสิบ เพื่อนพ่อใหญ่เพิ่นก็ขายส้มตำหลายคนอยู่เนาะ <coughs> ส่วนใหญ่เพิ่นก็สิสั่งเจ๊เจี๊ยกหอยเชอรี่ <coughs> ผักชีฝรั่ง ผักบุ้งนะคะ <coughs> ผักบุ้ง เพิ่นสิสั่งตลอดเนาะ ผักบุ้งผักกาดจองนี่ล่ะค่ะที่เขากินกับส้มตำอะเนาะ เพิ่นก็เอานำตลอดนะคะ แมลงวันก็มาแล้วเดะ จะมาทำไม เจ๊เจี๊ยกคั่วปลาอยู่ห่มไม้นี่ล่ะค่ะ หม้องกระถางผักเจ๊เจี๊ยกนี่ล่ะ นี่ อันนี้คือโตอ้วนแท้ นี่ค่ะ เนาะ คือสิโตเกิดดนล่ะเจ๊เจี๊ยกว่า ปีนี้บ่ค่อยมี บ่ เจ๊เจี๊ยกหรือว่าเจ๊เจี๊ยกบ่ได้ไป แต่ว่าเจ๊เจี๊ยกถามเพื่อนอยู่ค่ะว่า <coughs> หอยเชอรี่ในคลองมีหลายคือเก่าบ่ เพื่อนบอกว่ามันบ่ค่อยมีแล้วค่ะ เพราะว่าเจ๊เจี๊ยกว่า เจ๊เจี๊ยกว่ามันเกิดจากหมู่บ้านเกิดขึ้นหลายแล้วก็ แล้วก็อาจสิเป็นการปล่อยน้ำเสียลงคลองเนาะ เจ๊เจี๊ยกว่าพวกสัตว์เพิ่นก็อยู่บ่ได้นะคะ เพิ่นเริ่มเพิ่นเจริญเนาะ บ้านเพิ่น เพิ่นเจริญนะคะ คนแถวบ้านเราก็มาซื้อบ้านหลายอยู่แถวนี้เนาะ บ้านเกิดขึ้นมาหลายนะคะ อันนี้อยู่ในบ่อเขาดอกค่ะนี่ อยู่ในบ่อเพื่อนพ่อใหญ่ เพิ่นสูบแล้วก็มีปลา ปกติพ่อใหญ่บ่ได้บ่ได้ไปหาก็เอานำเพื่อนพ่อใหญ่นี่ล่ะค่ะ ที่เอามา ยอมซื้อเอาอะเนาะ เพิ่นก็เก็บขายให้อยู่ค่ะ พวกปลาพวกอันนี้เวลาเพิ่น เพิ่นก็บ่ได้มีเวลามาเฮ็ดให้เราดอกค่ะ เพราะว่าอาชีพเพิ่นก็เฮ็ดสวนผลไม้เนาะ ยามทุกทุเรียนเพิ่นก็ไปขึ้นทุเรียนไป อันนั้นทุเรียนน่ะค่ะ เพิ่นก็บ่ค่อยมีเวลามาเก็บให้เราดอก เพราะว่าคันเรา เราสั่งเพิ่นจั่งซี้ เพิ่นก็หาให้อยู่แต่ว่าก็บ่ได้ตลอดทุกเทื่อน่ะค่ะ อากาศเย็นมาแล้วเจ๊เจี๊ยกก็อยากปลูกผักค่ะ แต่ว่ายากนำแต่พ่อใหญ่เนาะ ยากนำตั้งแต่ งานเพิ่นนี่ล่ะ เฮ็ดบ่ทันเวลาคือเก่าหั้นล่ะเจ๊เจี๊ยกน่ะ ถึงเวลาแล้วก็บ่ได้เฮ็ดเนาะ จักนาทีแล้ว เอาจักแปดนาทีเนาะค่ะเพื่อนๆ เบิ่งเฮ็ดหอยนี่ล่ะมื้อนี้ นี่ค่ะ อันนี้ไข่เพิ่น อืม นี่ค่ะ แต่หลายปีก่อนเจ๊เจี๊ยกเคยกินแต่สุกเนาะค่ะเนาะ มันมี มีคนหนึ่งน่ะค่ะ เพิ่น เพิ่น เพิ่นเฮ็ดดิบเลยเดะค่ะ เพิ่นหั่นหั่นหั่นเป็น ธรรมดาหั่นแบบบางบางน่ะค่ะ เพิ่นก็เอาบักนาวมาคั้น เอาเกลือใส่เนาะ บัดนี้เพิ่นก็เฮ็ดดิบดิบเลยค่ะ เพิ่นเฮ็ด เจ๊เจี๊ยกก็เลยลองกินนำเพิ่น เจ๊เจี๊ยกกินง่ายเนาะ เจ๊เจี๊ยกกินนำเพิ่นน่ะแซ่บค่ะ กินดิบน่ะ แต่ว่ามันก็บ่เป็นผลดีกับสุขภาพเนาะ แต่ว่ามัน มันแซ่บเดะค่ะ เจ๊เจี๊ยกเคยกิน กินดิบน่ะค่ะ <laughs> กินไปทั่วทีปทั่วแดนนี่ค่ะ กินง่ายเนาะ อาหารบ้านเรา กินเป็นหมดอะเจ๊เจี๊ยกน่ะ นี่ แปดนาทีพอ นี่ค่ะ นี่ ตาบักใหญ่เลยเนาะ นี่ นี่ อันนี้เอาออกค่ะ ตาเพิ่นเนาะ แต่ก่อนก็เฮ็ดบ่เป็นเจ้เจี๊ยกได้มาเจ้เจี๊ยกก็เอาต้มใส่หม้อนึ่งเนาะ ต้มบัดนี้สามกระสอบจั่งซี้เจ้เจี๊ยกเมื่อยเบิด อันหม้อนึ่งหนึ่งก็ได้บ่หลายเนาะ แล้วก็จั่งเอาออกมาแคะน่ะค่ะ นี่ล่ะเพื่อนก็แนะนำเนาะ เราเฮ็ดบ่เป็น บ่เคยว่าสิคิดสิเป็นแม่ค้าเนาะ ใช้แต่แรงงานตลอดเนาะเจ้เจี๊ยกก็เลย เขาก็บอกเราเนาะ เขาก็บอกว่าให้เฮ็ดแบบนี้แบบนี้เขาว่า เอาไปเอามาเจ้เจี๊ยกก็เฮ็ดเป็นเนาะ เข้ามาแล้วก็กดไลก์กดแชร์ให้เจ้เจี๊ยกแหน่เด้อค่ะเพื่อนๆเอ้ย บ่มีหยังให้เบิ่งดอกค่ะเฮ็ดหอยเนาะ หอยเชอรี่นะคะ เวลาเราอยากกินเราก็บ่ต้อง หรือว่ามีหลายหลายเราก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะค่ะ มันจั่งสิไวเนาะ นี่ค่ะ แล้วก็เวลาไปต้มก็เราก็ต้มเอาเฉพาะนี่ล่ะ เอาไป เอาไปลวกน้ำร้อนก่อนเด้อค่ะ จั่งเอามาเอาน้ำส้มสายชูกับ กับเกลือใส่เด้อ บัดนี้ก็คั้นคั้นออก พ่อใหญ่เพิ่นเอาตะไคร้ไปใส่คั้นใส่นำเนาะ มันก็สิได้หอม นี่ <coughs> พอละแปดนาทีแล้วบ่ค่ะ ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตาม ให้เจ้เจี๊ยกแหน่เด้อเพื่อนๆเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้แหละค่ะ สวัสดีค่ะ ยี่สิบนาทีพุ่นเจ้เจี๊ยกเอาออกบ่ได้เด้อบาดนี้เอาลงเลยเนาะ แล้วแต่เพื่อนสิเบิ่งให้เด้อค่ะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ